ห้ามเหนื่อยห้ามเหนื่อย ห้ามเหนื่อย
วิ่งดักหน้าด้วย
เอ้ย เอ้ย ด้วยกันก่อน เดี๋ยวไหว้พระก่อนนะดูเสือหน่อย ทักทายสักหน่อยก่อน มาทุกคนนั่นแหละ
ลงบน
นี่เรามาที่
ไอ้บุญรอดหน่อย เดี๋ยวก็จะลืม
อีก
บุญรอดหน่อย
ที่เรียบ
เรียบนี่ดีกว่ามั้ง
เรียบเลย
วางตรง ทักทายบุญรอดสักหน่อย เดี๋ยวก็จะโกรธ ไม่ได้แล้วบุญรอด เนี่ย จะดีโบราณอย่างเนี้ย ของโบราณ ไอ้พวกนั้นมันมาเคาะ พอกลับไปถึงวัดเทียนกระโดดที่ลิง มันว่าไม่ใช่มันไม่ใช่เจดีย์ มันว่าเป็นหินนะไม่สวยบ้านเรา เอตังพุทธังสังฆังเมตตา วันนังว่าจะ
ทั้งสองคน ตอนแรกก็เผื่อ
อย่าลูก
แล้วก็เลย
พี่ถอยหลังนิดถอยหลังนิดถอยหลังนิด ถอย
ดีนะดีนะ ดีนะเดี๋ยว มาถึง
โอ้
นี่ ไหวนะไหวนะ แข็งแรง
ขึ้นไปข้างบนนะคะ ขึ้นไปแต่เมื่อเช้า
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน สัง ยายะ ปฏิปันโนโสสัง ที่ จัตตาริสิกขาปัฏฐัง มาเตสัง สังฆมา มา สัง เออนิโยอิสรังตังโย วาหุสหัสสะ โยรัง รัง อาณาติธรรมอวิชนาติตวาโยตันเตตัสสะ โยรังตนา ระวังวัตัง ตัน ตวามุนิโทตันเตตัสสะ อาราธนาวัรัง สังฆวัคตังสมัติวาตังตัง เมตตาไทยตวามุนิโทเตสาสมณะ สตังสมัติหัตตาสังฆาวันโยตระปตัง สัตวานัตังเมื่อกันโยดา ยกพระ ตวา นำตัวปนัง โตมุนิโตปนัง มุนิโตตันเตสา ตา
มาตัวหน่อยมาตัวหน่อย มาตัวหน่อยพื้นที่สูง ลงมาเลยลงมาเลย
พอถึง สมัย
มาตัวเลย
ก็เปรียบหน่อย เปรียบหน่อยเปรียบหน่อย
เดี๋ยวจะขึ้นมาหมอนบนนี้ แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไปอย่าง นี่คือพระมาลัย พระมาลัยนะ นี่ก็เรียกพระมาลัย ท่าน ขึ้นมา ได้ข่าวว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่บนยอดเขาคิชฌกูฏ และพระมาลัยเนี่ยพักอยู่นู้นในโค้งภาคไทยนู่น บาทพระมาลัยอยู่ตรงนู้น ถ้าถามว่าทำไมพระมาลัยไม่มีบาทเพราะท่านตั้งใจจะมาไหว้พระพุทธเจ้าแล้วกลับ เลยมรณะตรงนี้นี่พระมาลัย ทำเป็นพระมาลัยนะเดี๋ยวจะถามว่าเนี่ยแล้วท่าน มรณะตรงนี้แหละ นี่ เวลาต้องถ่ายภาพแล้วจะต้องมี เนี่ย พระเศียร นอนแบบนอนหงาย แต่หลวงพ่อมาพบ ด้วยความบังเอิญ ความจริงแล้วโบราณเขาไม่เดินทางนี้ แต่หลวงพ่อมาอธิษฐานว่าข้าพเจ้ามีบารมีที่จะสร้างพระบาทนี้ให้เจริญ แล้วข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้าลงมาตรงนี้มันเตียน ช้างมันหักไม้หักไร่เก็บ มองเห็นโล่งๆมาดูก็เลย ช้างเขาทำความสะอาด นี่เป็นของ ยั่งยืนเป็นของดึกดำบรรพ์ไม่ใช่เขาแกะสลักมานะเป็นธรรมชาติของเขาเอง ตรงนี้เป็นที่ น่าเลื่อมใสศรัทธาท่านก็เลย บาททุกท่านอยู่ในโค้งนู่นน่ะ โค้งเลย วัดนี่นะไป หลวงพ่อให้เจอบาทของพระมาลัยเดี๋ยวก็ไปคุยด้วยตลอดหน่อย คุยตลอดหน่อย ว่า มาแล้วเวลาไปเวลากลับต้องคุยกันหน่อย คุยบนรถหน่อยครับ ไหนไหนรอดเลย รอดรอดรอด
เอาเลย
รอดไหน
นี่มาเร็วลุกขึ้นมา
นี่ไหน
ลุกขึ้นมาเร็ว เร็ว
นี่
เอา
นี่รอดมาดิมาลูกนี่
เอา เอา
ไหน ได้ของมาฝากด้วย
มาดีใจหรือเปล่า
มีของมาฝากให้นะ นี่
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปเลยนะ
นี่มาทางนี้
หรือเปล่า
นี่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 
ไป
รอดเลย รอดเลย
นี่ มานี่มาเร็ว
รอดนี่
เร็วนี่มา
ตามมาตีนะ
ดื้อดื้อโดนเนี่ย
ดื้อนักนะ
นั่งให้ดี นั่งให้ดี
นั่งลงนั่งเรียบร้อยลูก
หวัดดีก่อน
นั่งเรียบร้อย
อีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งหวัดดีให้ดี เดี๋ยวหาเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
นี่ นะดื้อไม่เอาลูกดื้อไม่เอานะ
ข้างหนึ่ง
ดื้อไม่เอา
ไม่เอานั่งให้ดี
นั่งอันนี้
โตเนี่ย
ดื้อนะ ตีนะลูก
มาหาแล้วเห็นเปล่า
เนี่ยมองนี่มองนี่ด้วยมองนี่นี่นี่เร็ว
มาหาแล้ว
มองนี่นี่นี่
มาหา
ไม่ได้เอาปากอะไรมากล้วยกล้วยกล้วยไม่ปากเลยเอากล้วยให้ลูกก่อนเร็ว
มีกล้วยบ้างอะไรเนี่ยมีอะไรไหม
มา
เร็วเร็ว
เอา เอา
ดีก่อนไปเอา รับเลย
ทำไมทำไม
อย่างนี้ เอา
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเนาะ ไม่เอา
ไม่เอา
อ๋อ
โต๊ะสังฆทานเนี่ยตั้งแค่นี้พอไหมปู่ แล้วพากัน เนี่ย แล้วพระตรงนี้พระล็อกนี่ ตรงนู้นล็อกนู้นแห่งกันทำครัวกัน
พักเขาไม่ได้พักเลยเขาไม่ติดงาน เขาไม่ปนั้น
มีเต้น
เล็กไม่เกี่ยวกัน
เอาที่นู่นเลยอ่ะ เราต้องการพาแค่นู้นนะ มึงเอาข้างหลัง ข้างหลังทำที่พัก
เหมือนกันเนี่ย
การแค่นี้ผมบอกกัน
การแค่นี้
แล้วเอาห้องนี้
ไปตรงนี้ก่อน เดี๋ยวก่อน
พี่เดี๋ยวใส่ก็ได้เดี๋ยวใส่ก็ได้นั่งนั่งนั่ง
การแค่นี้ตรงนู้นมาทำครัวกัน
หลัง ก็ได้ ร้อนเดินก็ได้
งานที่พนักงาน
ถ้าเขามีอันนั้นมากระจอง300ถ้าเขามีกระจอง300 ใครเป็นพยานท่าน ไปที่ นี่ปล่อยผลน้ำ ท่วม
ทดลองนอนได้
เนี่ยท่านชนะมารด้วยน้ำแม่ธรณีเนี่ยเป็นพยานก็ พวกพญามารก็แหวกว่ายน้ำแพ้มันไว้นั่นเอง นี่นะ
จริงแล้วโยมบอกว่านั่งนานไม่ได้โยมนั่งมา
อย่างนี้ไม่ไป
ดูตะแคงมองหาพออย่างเดียวใส่ว่าดูมันดูนิ่งนะเนี่ย จะหาพออย่างเดียว
ครูบาอาจารย์ทุกคนที่ผู้ที่ ปฏิบัติเดินทางได้แล้วท่านก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถึงแล้ว ไปลง มาเรื่อยๆจนหมด ตรงจิตและกายขึ้นลงขึ้นลง
อ้าวแก บ้า
พอ
กราบหลวงปู่นมัสการหลวงปู่
ทำให้จิตอยู่กับกาย ไม้เท้าพระเดชพระคุณอยู่ไหนเอ่ย
สองตัวเลยพี่เป้
มาแล้วทุกคน อายายอท้อ ขันติขันติเนี่ยเขาไม่หนาวขันติขันติอดทน สวัสดีทุกคนนะ เอาละเอาละหมดนาสาธุทุกคนเลย
ผิดคาดหลวงพ่อเดินขึ้นมา
ดู เนี่ย ทำยืดนะพยายามสวดมนต์ แล้วจะรวยเดี๋ยวมันไม่เป็นโรคภัย ตอนนี้ต้องแสดงไปที่ไหนครับไป เจอที่ไหนครับ มีแรงเอง ใครไม่ได้มา เอาไม่ได้นะฝากวาดที่หน้าให้ได้ไปไหนก็วาดที่หน้าเป็นเรื่องปลอดภัย อยู่บนรถบนเรือบน
นังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทัง กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมา